ปรับความเร็วลมได้ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยระดับโหศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเลยเหรอ สั่งงานเนี่ยผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้ โอ้โหกล่องใหญ่มากเลยครับอ่ะสวัสดีครับผมแบงค์นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำพัดลมของเจ้า Xiaomi ตัวนี้นะครับชื่อว่า Standing Fan นะครับเป็น วัน เอ็กซ์ นะครับผมว่ามันสวยงามนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อการใช้งานต่างๆเนี่ยผ่านแอป Mi Home ได้ด้วยนะครับอันนี้ผมสั่งมาในราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวลองแกะกล่องแล้วก็มาลองประกอบกันดูเดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับว่าเขาให้อุปกรณ์อะไรเรามาในกล่องบ้างนะครับผมกล่องใหญ่มากตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกนะครับคือตัว วัน เอ็กซ์ นะครับแต่จะมีตัวหนึ่งเพิ่งออกมานะเป็นตัว ทู เอส นะครับตัวนั้นน่ะจะมีแบตเตอรี่ในตัวตัวนี้เนี่ยต้องใช้สายไฟในการใช้งานนะครับโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยกล่องชื่อแผ่นรองนะครับนี่แล้วก็ฐาน หมดแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอบอกคุณสมบัติเจ้าพัดลมตัวนี้ก่อนละกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับบอกว่าออกแบบใบพัดนะฮะเจ็ดใบนะครับเพื่อให้พลังงานลมสูงแล้วก็ลมที่ออกมาเนี่ยตรงแล้วก็นุ่มนวลด้วยนะครับลมที่นุ่มนวลเป็นอย่างไรนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะพัดลมนะครับมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับมีปุ่มควบคุมที่ตัวเครื่องแล้วก็สามารถเปิดใช้งานเนี่ยผ่านตัวเครื่องได้ทันทีหรือว่าเปิดใช้งานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับมีเสียงรบกวนที่ต่ำด้วยนะครับเพียงแค่ ยี่สิบหก เดซิเบลเองแล้วก็ใช้พลังงานเพียง หนึ่งจุดแปด วัตต์เท่านั้นเองนะครับมีป้องกันการ overload หรือว่ากระแสไฟลัดวงจรด้วยประมาณนี้นะครับคุณสมบัติหลักๆของเขาน่าจะไม่ยากนะครับตรงนี้ฐานมันนะครับแท้นี่ฮะสีขาวผมจะตั้งไงเดียมันก็ทะลุมากเลยอะประกอบยังไงดีเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ที่ใส่นะแกะยังไงนะทีนี้ อ๋อแนวหมุนนิดหนึ่งก็ออกแล้วครับอ่านี่เป็นใบพัดของเขานะครับอ่ะ ผมว่ามันต้องใส่ฐานก่อนนะ นี่เขาก็จะให้มามีเป็นปลั๊กนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวยึดใบพัดแล้วก็คู่มือนะครับอ่ะเออผมว่าไม่น่ายากนะอืม ชึบแบบนี้ใช่ไหมแล้วไงต่ออ๋อมันน่าจะมีน็อตน็อตตัวนี้นะเขาก็มีที่ไขมาด้วยนะครับเนี่ยก็คือ ไขน็อตก่อนนะครับ ปึ๊บไม่ยากนะครับไขให้แน่นนิดนึงนะประมาณนี้นะครับพอเราได้ฐานแล้วเรียบร้อยมันทะลุไหมผมว่ามันน่าจะทะลุเฟรมนะไม่เป็นไรนะครับเราก็จะมาใส่ใบพัดกันนะครับใบพัดก็มีน็อตตัวนี้หนึ่งตัวน่าจะเอาไว้ล็อกตะแกรงข้างข้างนอกนะครับตัวนี้ใช่ไหมผมว่าน่าจะต้องใส่ตัวนี้ก่อนเนาะชิเห็นไหมอ่ะทำไงดีอ่ะนอนลงไหมเอออย่างนี้แล้วกันนะก็อันนี้ใช่ไหมใส่ลงไป ถูกป่าวะเนี่ยต้องถูกแล้วล่ะจังหวะเนี้ยอ๋อมันจะมี ตัวร่องของมันพอดีนะครับก็คือถ้าใส่ลงร่องมันจะพอดีร่องของมันแล้วก็ใส่ตัวร่องตัวนี้ครับอ่ะอันนี้เราให้แน่นๆนะเดี๋ยวมันเกิดทำงานแล้วหมุนหลุดมาซวยเลยนะครับอ่าแล้วก็ใส่ใบพัดนี้เขาบอกว่าเจ็ดใบพัดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับช่วยเรื่องของทำให้ลมมันเนี่ยพัดได้ดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณ สองพัน บาทนะครับแต่ว่าอาจจะหาได้ถูกกว่านี้นะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยช่วง flash sale หรือว่าโปรโมชั่นในช่วงนั้นดูนะครับประมาณนี้แล้วก็ใส่ตะแกรงเข้าไป โอ้ยสังเกตดูนะผมมันจะมีตัวรูน็อตตรงเนี้ยอยู่นะครับก็ให้มันตรงกับรูน็อตข้างล่างครับอ่าเสร็จแล้วก็น่าจะหมุนตึ๊กเนี่ยเข้าล็อกแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับควรวางตรงไหนดีอ่ะมันเห็นไหมอ่ะมันทะลุเฟรมแน่เลยปลั๊กอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กก่อนมันปรับความสูงต่ำไม่ได้นะก็คือได้เท่านี้แหละนะครับอันนี้ก็เสียบชื้อปลั๊กของเขาก็เป็นแบบนี้นะครับใช้บ้านเราได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับผมว่าผมเอามาวางข้างล่างไหมดีไหมเอาวางข้างล่างแล้วกันเนาะอ่ากดเปิดจะมีอยู่สี่ปุ่มนะปุ่มเปิดปิดปรับระดับพัดลมนะครับแล้วก็ปุ่มล็อกนะจะให้ส่ายหรือเปล่านะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายนั่นน่าจะเป็นปุ่มตั้งเวลานะครับเบอร์หนึ่งอ่ะประมาณนี้จริงเบอร์หนึ่งก็เย็นแล้วนะผมว่าเอาไปกดปิดเฉยเลยผมลองดูเบอร์สี่นะว่ามันแรงแค่ไหนเฮ้ยเงียบมากเลยอ่ะทุกคนนะครับแล้วก็ลมเบอร์สี่เนี่ยแรงมากด้วยโอเคเลยนะดูดิเงียบมากแล้วก็ smooth มากนะครับโหนอนสบายเลยผมว่านะครับอ่านะครับก็นี่ผมได้ทำการเชื่อมต่อพัดลมเข้ากับตัวแอป Mi Home เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าไปอย่างแรกเลยนะครับก็สามารถกดปิดเปิดพัดลมได้จากแอปนี้ได้เลยนะครับอ่ะผมลองสั่งกดปิดดูนะครับนี่เห็นไหม พัดลมก็จะหยุดทำงานเลยนะครับก็จะปิดเองเลยนะครับอ่ะแล้วก็เข้าบ้านมาร้อนๆนะครับอยากจะกดเปิดก็กดเปิดได้เลยนะครับชึบนี่นะครับเห็นไหมทำงานแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดของพัดลมนะครับจะมี Direct กับ Natural นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับข้างล่างนะถัดมาจะเป็นความแรงของระดับพัดลมนะครับถ้าเราสั่งงานในแอปเนี่ยมันจะมีศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเลยนะส่วนถ้าเรากดปุ่มด้านหลังเครื่องนี้นะครับมันจะมีเพียงแค่สี่ระดับเท่านั้นนะครับในแอปจะละเอียดกว่าก็เลื่อนได้เลยนะครับว่าจะเอาความแรงเท่าไหร่นะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยถัดมานะก็จะเป็นการส่ายงานของพัดลมนะครับก็คือถ้าเราจะให้มันไม่ส่ายอะไรอย่างเงี้ยให้มันล็อกตรงก็กดตรงนี้ออกนะครับพัดลมก็จะไม่ส่ายแล้วนะครับก็ถ้าอยากให้มันส่ายก็กลับเข้ามาเปิดฟังก์ชันนี้นะครับก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ส่ายในระดับที่เท่าไหร่มีสามสิบ หกสิบ เก้าสิบองศาหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบองศาส่วนต่อไปก็จะเป็น schedule นะครับสามารถตั้งเวลาปิดพัดลมได้มี หนึ่งถึงแปด ชั่วโมงนะครับส่วนต่อไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเปิดปิดไฟที่ตัวพัดลมนะครับตัวพัดลมเนี่ยจะมีสถานะไฟเป็นจุดๆอยู่ตรงด้านหลังเครื่องนี้นะครับถ้าเราแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็สามารถปิดเปิดตรงนี้ได้นะครับต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชันเปิดปิดเสียงนะฮะการเปิดพัดลมการเปลี่ยนระดับความแรงพัดลมพวกนี้มันจะมีเสียงปิดขึ้นมาเมื่อกี้อยู่นะครับเราก็สามารถถ้าเราแบบไม่อยากให้มันมีเสียงเงี้ยก็สามารถปิดตรงนี้ได้นะครับต่อไปก็เป็น Chill Lock ครับก็เป็นฟังก์ชันป้องกันเด็กอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถกดเปิดปิดเป็นแอปได้นะครับประมาณนี้นะฮะสะดวกสบายมากครับสำหรับเจ้าตัวพัดลม Xiaomi ตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะกับเจ้าพัดลมของเจ้า Xiaomi ตัวนี้นะครับผมว่ามันมันสวยอ่ะแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับก็คือสั่งงานเนี่ยผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับที่สำคัญนะฮะก็ทำงานเงียบด้วยนะครับไว้ในห้องนอนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รบกวนการนอนด้วยนะครับโอเคเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกดฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ